สวัสดีครับ พี่พี่ เอฟ ซี IZE USED CAR วันนี้น้องมีของขวัญมานำเสนอพี่พี่ เอฟ ซี IZE USED CAR ย้ำว่าของขวัญมานำเสนอพี่พี่ เอฟ ซี IZE USED CAR ไม่รู้ว่าอีกกี่ครั้ง ไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหน จะได้รถยนต์สภาพดีๆ แบบคันนี้ มานำเสนอพี่พี่ เอฟ ซี IZE USED CAR สำหรับรถรุ่นนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าจะต้องรออีกกี่วัน อีกกี่เดือน หรืออีกกี่ปี กว่าจะได้สภาพดีๆ แบบนี้มานำเสนอพี่ๆ เอฟ ซี IZE USED CAR สำหรับรถยนต์แฮชแบ็กขนาดเล็กนะครับผม จากแบรนด์จากนิสสันนะครับผมไม่ใช่ขนาดเล็กสิครับ มันต้องเป็นขนาดกลางนะครับ แบรนด์จากนิสสัน NISSAN TIIDA ปี สองพันสิบ รถมือเดียวป้ายแดงออกห้างน็อตไม่เคยแกะสักตัวสีเดิมแทบทุกชิ้น และที่สำคัญไมล์วิ่งมาเพียงแค่ เจ็ดหมื่น กว่ากิโลเท่านั้น ถึงบอกแล้วไงครับว่าจะรออีกกี่ครั้ง อีกกี่เดือน อีกกี่ปี ถึงจะได้รถไมล์น้อยๆ และสภาพสวยๆ แบบนี้มานำเสนอพี่ๆ เอฟ ซี IZE USED CAR อีกนะครับ รถบอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำเกียร์ออโต้เดิมจากโรงงาน รถมือเดียวป้ายแดงออกห้าง เจ้าของเป็นคุณครูสอนอยู่โรงเรียนชื่อดังย่านวิภาวดีรังสิตบอกชื่อโรงเรียนไปรู้เลยนะครับ service เป็นอย่างดีขับไปสอนที่โรงเรียนเท่านั้นเองจากบ้านสุทธิสารวิ่งไปสู่แถวแถวโรงเรียนเท่านั้นเองนะครับ ขับน้อยมากๆ จอดในร่มตลอด ยุงไม่ให้ไก่ไรไม่ให้ตอมนะครับ และที่สำคัญดูแล service เป็นอย่างดีนะครับ ยัดจอ Android ตรงรุ่นมาให้หมื่นกว่าบาทนะครับ ติดกล้องมองหน้า ติดกล้องมองหลังมาให้ครบครบรถซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติม รถปัจจุบันในปัจจุบันต้องมีอะไรกล้องมองหน้ากล้องหลังมีมาให้ครบยัดมาให้เสร็จสรรพในรถคันนี้ยางเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ สดสดไม่นานปี ยี่สิบสาม ทั้ง สี่ เส้นจาก Maxxis นะครับ ดอกยังหนายังสามารถใช้งานได้อีกหลายกิโล สีสันสวยงามเงาฉ่ำทั้งคัน เราจัดการเก็บงานเก็บรายละเอียดต่างๆ ให้ครบหมดแล้ว ถอดซักถอดฟอกถอดสปาตามสูตรของร้าน IZE USED CAR ให้เรียบร้อยแล้ว ซื้อไปเติมน้ำมันขับได้เลย เอกสารมีครบภาษีไม่ขาด และที่สำคัญคันนี้มีประกันชั้น สอง บวก ของกรุงเทพประกันภัยติดมาให้ด้วยนะครับผม ภายในเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันปรับข้างไฟฟ้า พับไฟฟ้านะครับเซ็นทรัลล็อก กุญแจมีมาให้นะครับผมสองดอกมีรีโมทมาให้ด้วยนะครับผมเบาะหนังแท้เดิมจากโรงงานไม่ฉีกไม่ขาดได้มาแบบนี้เลยนะฮะสวยงามจริงๆนะครับผมเลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ เจ็ดหมื่นกับ ห้าพัน กิโลเท่านั้น ถือว่าน้อยมากๆสำหรับรถปี สองพันสิบ ถือว่าน้อยมากๆ ตกวันละวิ่งประมาณวันละ สอง โล สาม โลนะครับทำไมน้อยขนาดนั้นนะครับ คนเรายังเดินมากกว่ารถคันนี้ใช้มางานมาอีกด้วยซ้ำไปนะฮะนี่นะฮะเบาะด้านหลังก็กว้างขวางนั่งสบายเบาะหนังแท้เดิมจากโรงงานไม่ฉีกไม่ขาดแต่อย่างใดนะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันปรับข้างไฟฟ้า พับไฟฟ้าใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันนะครับ ใครที่หารถยนต์แฮชแบ็กนะครับแฮชแบ็กนะครับขนาดกลางนะครับแบรนด์จากนิสสันนะครับทีด้าเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก เดิมๆจากโรงงานนะครับผมอัตราสิ้นเปลืองตกประมาณ สิบห้าถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นเองนะครับผม ด้านหลังก็กว้างขวางใส่ของได้เยอะเบาะด้านท้ายสามารถพับราบลงไปได้ด้วยนะครับผมนี่นะฮะรางน้ำฝนซ้ายขวาฝากระโปรงท้ายน็อตไม่เคยแกะสักตัวนะครับได้รถเดิมๆแท้ๆแบบนี้จากโรงงานมานะครับดูแลเป็นอย่างดี หลุมอะไหล่สวยงามนะครับผมยางอะไหล่แม่แรงต่างๆอุปกรณ์ทุกอย่างมีมาให้ครบไม่เคยอุดเจาะติดแก๊สแต่อย่างใดนะครับผมถึงบอกแล้วไงนะครับสภาพหนึ่งในพันเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับคันนี้สภาพหนึ่งในพันเลยก็ว่าได้สำหรับคันนี้ต้องรออีกนานแค่ไหนกี่เดือนกี่ปีกว่าจะมีรถ body นี้ NISSAN TIIDA ปี สองพันสิบ ที่ไมล์น้อยแบบนี้และสภาพสวยๆแบบนี้มาบริการพี่ๆวันนี้น้องจัดมาให้แล้วต้องขอบขอบคุณคุณครูด้วยที่ไว้ใจกันและก็แบ่งปันมาให้ ของดีๆมาให้กับพี่ๆ เอฟ ซี IZE USED CAR ได้เอาไปใช้งานนะครับผม นี่นะฮะผมจำได้ว่า NISSAN TIIDA จะถูกผลิตในประเทศญี่ปุ่นนะครับจะถูกผลิตในประเทศญี่ปุ่นคันนี้เป็น body ที่ประกอบและผลิตในประเทศญี่ปุ่นและนำเข้ามาขายในประเทศไทยนะครับในยุคนั้นนะครับและนำเข้ามาขายในประเทศไทยเรื่องอะหลงอะไหล่ไม่ต้องห่วงนะครับนิสสันอะไหล่เพียบนะครับที่ศูนย์นิสสันของประเทศไทยมีนะครับแต่ตัวนี้เป็นตัวประกอบญี่ปุ่นนะครับคันเดิมที่เราได้ของแม่ชีมาก็ไมล์เจ็ดหมื่นกว่าเนี่ยนะครับสติ๊กเกอร์นะครับที่ผลิตในประเทศญี่ปุ่นก็ยังอยู่นะครับและคันนี้ถูก service ที่ศูนย์บริการของนิสสันด้วยนะครับนี่นะคะถูก service ของบริการของนิสสันทุกระยะเลยนะครับถูก อะไหล่ทุกชิ้นเป็นอะไหล่แท้เดิมๆเลยนะครับผมนี่นะฮะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนห้องเครื่องและฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ เครื่องเดินนิ่งเรียบเลยนะครับผมภายในเหมือนได้กลิ่นใหม่ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับภายในยังเหมือนได้กลิ่นใหม่ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับนี่นะฮะเครื่องเดินนิ่งเรียบเหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะครับผมไฟหน้าใสกิ๊กๆนะครับนี่นะฮะเครื่องเงียบจริงๆนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเปิดยังไงนะทีนี้ โอเคห้องเครื่องสะอาดสะอ้านไม่หยดไม่ย้อยไม่เยิ้มเลยนะครับผมนี่นะฮะเบ้าโช้คซ้ายเบ้าโช้คขวาคานซ้ายคานหน้าคานข้างฝากระโปรงหน้าน็อตไม่เคยแกะสักตัวดูแลและ service เป็นอย่างดีนะครับสวยงามจริงๆนะครับเอาไปเติมน้ำมันขับได้เลยโดยที่พี่ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมยางไม่ต้องเปลี่ยนประกันไม่ต้องต่อภาษีไม่ต้องต่อจอ Android ไม่ต้องติดกล้อง ข้างหน้ารถก็ไม่ต้องไปใส่ทุกอย่างยัดมาให้แล้วในคันนี้เลยนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับผม เข้าไปอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับผม ภายในกว้างขวางนั่งสบายตามสไตล์นิสสันนะครับผมแอร์เย็นฉ่ำมาท่าตัวนะครับผมนี่นะฮะขนาดเรารีวิวร้อนๆมานะครับแอร์เย็นฉ่ำแน่นอน มีจอ Android มาให้นะครับสามารถเล่นแอปต่างๆดูหนังฟังเพลงนะครับ ขับขี่ตอนกลางวันไปดูโหนกระแสได้เลยนะครับบนจอมี YouTube YouTube ดูได้หมดเลยนะครับผมนี่นะฮะ ใส่เกียร์ อา ถอยหลังมีกล้องถอยมาให้ด้วยนะครับมีกล้องถอยมาให้ด้วยนะฮะเห็นไหมฮะ นี่นะฮะ กุญแจสำรองมีมาให้ด้วยนะครับ กุญแจสำรองมีมาให้ครบทุกดอก มีมาทั้งหมด สาม ดอก มีมาให้หมดนะครับ book service ต่างๆนะครับ อยู่ในนี้หมดนะครับ อยู่ในนี้หมด มีซีดีมาให้ด้วยแต่ซีดีใช้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าเป็นจอ Android นะครับ ดูหนังฟังเพลงได้เต็มระบบเลยนะครับ แชร์ hotspot จากมือถือนะครับ ต่อ Wi-Fi มาเนี่ยฮะดูได้หมด Google Map Google Map มีมาหมดนะครับ และมีหลวงพ่อมาให้ด้วยนะครับ มีหลวงพ่อมาให้ด้วยนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยแน่นอน มีกล้องหน้าจากเสี่ยวมี่นะครับ เจ็ดสิบ ไมล์นะครับ เจ็ดสิบ ไมล์กล้องนี้ ติดช่วงนี้นะครับ เอากล้องเนี่ยชุดเนี้ยเอาไปติดตามศูนย์นะครับ ห้าหกพัน บาทนะครับ ห้าหกพัน บาทนะครับ ที่เขานิยมกันชัดและต่อ Wi-Fi ได้นะครับสำหรับกล้องนี้ชัดจริง ๆ นะครับผม เวลามีเหตุอะไรเกิดขึ้นมานะครับ ใครตัดต้องตัดหน้านะครับ เนี่ยสามารถเอาเมมเนี่ยแชร์จากมือถือเนี่ยดึงไฟล์มาดูได้เลยนะครับ รับรองคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดแล้วนะครับ เท่าที่ ไอ Used Car เคยขายรถมา ผมบอกเลยว่าคันนี้สภาพผมให้ไปเลยหนึ่งในพันสำหรับบอดี้ใน NISSAN TIIDA นะครับ เป็นคันที่ สอง ที่ได้จากแม่ชีมา คันนี้เลี่ยมกว่าของแม่ชีแน่นอน คันนั้นไม่ได้รีวิว เพราะว่าถ่ายรูปลง Facebook ไป ลูกค้าที่จังหวัด หาดใหญ่นะครับ จังหวัดสงขลาปิดเลยนะครับ คันนี้นะครับ เราไม่ได้ลงเฟซเลยครับ เอามาให้ดูนะครับ พี่พี่ เอฟ ซี I Used Car นะครับที่อยากได้นะครับ บอกเลยเห็นคลิปแล้วรีบจับรีบจองราคานี้ไม่แพงหรอกครับแสนกว่าบาทเท่านั้นเอง คุ้มค่าคุ้มราคาได้ปี สองพันสิบ ได้ออปชั่นเต็มๆแบบนี้ไป ไมล์น้อยๆ แบบนี้จะไปหาจากไหนครับพี่ๆอย่าช้าคุยกับเมียให้เรียบร้อยแล้วโทรหากันรับรองคุณจะได้เป็นเจ้าของ และจะได้สัมผัสสิ่งดีๆ แบบนี้นะครับ รับรองคุ้มค่าคุ้มราคากับเงินที่พี่สูญเสียแน่นอน ยังไงคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ ใครที่หารถดีๆใช้งานเกรด A คัดพิเศษแบบนี้สภาพหนึ่งในพันแบบนี้นะครับสำหรับ NISSAN TIIDA ปี สองพันสิบ แนะนำคันนี้เลยนะครับ ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย สอง กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งไปเลอร์เห็นคลิปแล้วรีบจับรีบจองคุยกับเมียให้เรียบร้อยนะครับ ผมบอกเลยว่าอยู่ไม่นานแน่นอน ยังไงก็ฝากกันไว้ด้วย ขอบคุณครับ